สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะยังคงอยู่กับเรื่องราวของมหกรรมกีฬาโอลิมปิกกันอีกคลิปหนึ่ง ซึ่งก็คงจะเป็นเรื่องใดไปไม่ได้นอกไปจากเรื่องราวที่น่ายินดีของชาวไทยเรากับเหรียญทองแรกของประเทศไทยในกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นหลังจากที่นักเทควันโดสาวอย่างน้องเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจสามารถพลิกเอาชนะคู่ชิงเหรียญทองจากสเปนอย่างอาเดรียนา เซเรโซ อิเกลเซสไปได้แบบสุดระทึกใจในช่วงไม่กี่วินาทีสุดท้ายของการแข่งขันในการแข่งขันเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ โดยจากความสำเร็จของน้องเทนนิสในครั้งนี้นอกจากจะเป็นเหรียญทองแรกของไทยเราในโอลิมปิกครั้งนี้แล้วก็ยังถือเป็นเหรียญทองแรกของชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเช่นกันซึ่งในเรื่องนี้เพื่อนบ้านอาเซียนอย่างชาว Vietnam ที่นักกีฬาของพวกเขาก็แพ้กับน้องเทนนิสไปในรอบ 8 คนสุดท้ายจะมีความรู้สึกต่อความสำเร็จของนักกีฬาไทยในครั้งนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยชาว Vietnam คนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์หลังการคว้าเหรียญทองแรกได้ของนักกีฬาไทยเราว่า Vietnam นั้นเหนือกว่าไทยแค่ในกีฬาฟุตบอลในระดับทีมชาติส่วนกีฬาประเภทอื่นที่เหลือนั้นยังห่างไกล ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมว่า กีฬาของไทยนั้นแข็งแกร่งมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปอีกว่า ไทยนั้นคือความภาคภูมิใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่จากตรงนี้คนต่อมานั้นก็ได้มาแย้งว่ามันน่าภาคภูมิใจอะไรในนัดชิงฉันหวังว่าสาวสเปนจะสามารถชนะแต่ว่าไม่สำเร็จ ไทยได้แชมป์ก็จะดูถูก Vietnam มันน่าภาคภูมิใจอะไร ซึ่งตรงนี้คนต่อมาก็เลยได้มาคอมเมนต์ว่า ประเทศของพวกเขามองไปที่เวทีโลกกันแล้วไม่มีเวลามาดูถูกใครที่ต่ำกว่าหรอก คุณต้องมีมุมมองที่ก้าวหน้านะกีฬามันถึงจะก้าวหน้าได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มองว่าถ้าในระดับอาเซียนเรายังสามารถแข่งขันกับไทยได้แต่เมื่อไประดับโลกเรายังแพ้พวกเขาอยู่ห่างไกล ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวด้วยว่า กีฬาของประเทศไทยนั้นยังคงเป็นหมายเลขหนึ่งของอาเซียน เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มาเสริมว่ากีฬาของไทยคือพี่ชายคนโตที่สุดของอาเซียนอยู่เสมอ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาตัดพ้อว่าไทยมักจะอยู่หนึ่งระดับเหนือกว่าเราเสมอไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไร ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มาบ่นครับว่า เมื่อไปถึงในเวทีระดับโลกมันก็ได้เห็นได้ว่ากีฬาของ Vietnam มันไม่มีความแข็งแกร่ง ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวถึงการคว้าเหรียญทองในครั้งนี้ของน้องเทนนิสว่า มันไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยนะเพราะว่าเธอคือแชมป์โลก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า สาวไทยคนนี้นั้นตัวเล็กแต่ว่ามีความยืดหยุ่นมากในยามแข่งขัน แต่จากตรงนี้ชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้มาแย้งแล้วว่า เธอมีขาที่ยาวถึงรักแร้คุณยังบอกว่าเธอตัวเล็กอีกเหรอ ซึ่งคนต่อมาก็มากล่าวเสริมในประเด็นเรื่องขายาวนี้ด้วยว่าใช่เลยมันทำให้เธอง่ายที่จะโจมตีและการป้องกันก็สามารถทำได้ง่ายด้วยเช่นกัน ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวถึงเกมในรอบชิงชนะเลิศนี้ว่า ไทยนั้นโชคดีมากที่สามารถกลับมาได้ในช่วง 2-3 วินาทีสุดท้าย แต่เทคนิคและฟิตเนสของเธอก็ดีมากที่เหมาะสมแล้วที่จะคว้าเหรียญทองได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงความรู้สึกถึงชัยชนะในช่วงท้ายเกมแบบนี้ด้วยว่าชนะใน 2-3 วินาทีสุดท้ายเนี่ยมันบ้ามากๆเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงน้องเทนนิสว่าเธอไม่ทันได้ลงแข่งฉันก็มองว่าเธอเป็นแชมป์แล้ว แล้วพอลงมาแข่งก็เล่นด้วยความเชื่อมั่นแล้วก็กล้าบุกอย่างต่อเนื่อง ส่วนคนต่อมานี่มาคอมเมนต์เสนอแนะแล้วว่าเวียดนามควรที่จะลงทุนในกีฬาศิลปะการต่อสู้แบบนี้เพราะว่าถ้าเป็นกีฬาอย่างว่ายน้ำหรือว่าวิ่งเวียดนามนั้นยากที่จะได้เหรียญ ซึ่งคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ให้ข้อมูลด้วยว่าเวียดนามเนี่ยก็เคยแข็งแกร่งมากนะในกีฬานี้ มันน่าเสียดายที่เราไม่ยอมลงทุนจึงไม่สามารถก้าวข้ามอาเซียนไปได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องของการลงทุนนี้ว่า ไทยนั้นมีการลงทุนกับ Tekwondo มาสักระยะหนึ่งแล้ว เวียดนามจึงจำเป็นที่จะต้องลงทุนอย่างหนักหน่วงในรุ่นเล็กเพราะชาวเวียดนามเหมาะสมกับกีฬาประเภทนี้ เราควรที่จะลงทุนอีกมากกับกีฬาระดับโอลิมปิกแต่ควรเลือกโฟกัสไปที่ประเภทกีฬาที่ชาวเวียดนามจะตั้งเป้าคว้าเหรียญทองได้ ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อว่า เมื่อไหร่นะที่เวียดนามจะมีเหรียญทองบ้าง ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาจึงได้มากล่าวต่อไปว่าการคว้าเหรียญทองเนี่ยมันต้องการหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคชะตาจิตวิทยาที่แข็งแกร่งและก็ความกล้าหาญในวันนี้ได้ดูนักกีฬาไทยต่อสู้และเห็นได้ว่ามันคงมาจากหลายเดือนแห่งความมุ่งมั่นบวกกับความกล้าหาญและก็สภาพจิตใจที่มันทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ออกมายอดเยี่ยมมาก ดูจาก6วินาทีแห่งความเยือกเย็นที่นำเกมกลับมาเป็นของไทยก็จะสามารถเข้าใจได้ดังนั้นการคว้าเหรียญทองมันจึงมาจากกระบวนการที่มันยาวนานฉันไม่รู้ว่าเวียดนามจะสามารถทำได้สักแค่ไหน ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า เราก็ควรลงทุนอย่างหนักในกีฬาพวกศิลปะการต่อสู้เช่นกันสาวไทยคนนี้นั้นมีจิตใจที่แข็งแกร่งมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมอีกว่า ฉันพูดตามตรงเลยว่าสาวไทยคนนี้นั้นเจ๋งมากๆส่วนคนต่อมานี่ได้มาบ่นครับว่า นักกีฬาเวียดนามต้องแพ้ให้กับเธอคนนี้มันน่าเห็นใจ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงความพ่ายแพ้ของนักกีฬา Vietnam ในรอบ 8 คนสุดท้ายว่า ความล้มเหลวของคิมตุนมันน่าเสียดาย แมตช์ที่เจอกับนักกีฬาไทย ตุนสามารถเล่นได้ดีมาก นำไป 2 ยกแรกไป 9-8 แต่ว่าเลือกแท็กติกผิดจึงแพ้ในยกสุดท้ายเป็น 10 คะแนน แต่นี่มันเป็นประสบการณ์แรกของเธอในโอลิมปิก ที่จริงแล้วเธอนั้นก็มีพรสวรรค์ที่จะสามารถคว้าเหรียญทองได้เช่นกัน เธอขาดแต่เรื่องสภาพจิตใจที่จะต้องดีกว่านี้ ส่วนชาว Vietnam คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงน้องเทนนิสอีกว่า เธอเพิ่งจะอายุ 23 ปี แต่มันเป็นความจริงเลยว่ามีสภาพจิตใจที่ยอดเยี่ยม ในอนาคตเธอน่าจะไปถึงความสำเร็จที่มันมากกว่านี้ โอ้ แต่ว่าตอนนี้เธอก็ได้เป็นทั้งที่1ของโลกและก็เหรียญทองโอลิมปิกแล้วนี่นา ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงนักกีฬาไทยเราอีกว่า เธอคนนี้เหมาะสมแล้วกับตำแหน่งนี้ เธอแข่งขันด้วยความกล้าหาญโดนทำคะแนนนำไป แต่ว่าก็ยังกลับมาได้อย่างเยือกเย็น และสามารถทำคะแนนที่สำคัญสุดๆได้ ส่วนคนต่อมาก็มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะของน้องเทนนิสว่า ยินดีด้วยกับไทย เหมาะสมแล้วที่จะได้รับมัน ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า ไทยก็ยังคงเป็นธงผืนแรกในด้านกีฬาของอาเซียน ซึ่งคนต่อมานี่ก็มากล่าวเสริมด้วยว่า ไทยเป็นชาติแรกในอาเซียนเลยที่ได้เหรียญทองจาก 3 ประเภทกีฬาที่แตกต่างกัน ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า กีฬาของไทยเนี่ยเป็นดังหัวเรือใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองว่าเมื่อเทียบกับนักกีฬาของไทยในโอลิมปิกแล้ว Vietnam เนี่ยเหมือนกับเป็นเด็กฝึกหัดไปเลย แต่จากตรงนี้ชาว Vietnam คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แย้งที่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการพูดจริงหรือว่าประชดประชันนะครับว่า นั่นมันไม่สำคัญหรอก สิ่งที่สำคัญก็คือในกีฬาซีเกม Vietnam ยังคงได้เหรียญทองมากกว่าประเทศไทย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนกีฬาชาว Vietnam ถึงความสำเร็จในครั้งนี้ของน้องเทนนิสที่นำมาสู่เหรียญทองแรกของประเทศไทยของเราและก็ชาวอาเซียนในกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้ ซึ่งถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ